แอป oneD แอปที่รวมละครซีรีส์วาไรตี้ซิทคอมเอาไว้มากมาย ดูออนไลน์ได้แล้ววันนี้ โหลดเลยค่ะ
มาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อีกหนึ่งประเด็นร้อนที่เป็นที่น่าสนใจนี่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคิว
ครับ
เลื่อนไปที่โซเชียลช่องทางไหนก็แล้วแต่จะมีคนพูดถึงข่าวนี้หมดคุณผู้ชมค่ะ กับข่าวของนักร้องสาวค่ะ แจมชรัฐฐาหรือว่าแจมเนโกะจัม
ใช่ครับ
คือก่อนหน้านี้นะมีการออกมาประกาศสถานะโสด แล้วก็งง อ้าวทำไมประกาศโสดแล้วล่ะ เนี่ยข้อความบอกว่าตอนนี้ยังโสดและอยู่ในโหมดกำลังเซลล์แล้วก็แฮชแท็กแต่เราเห็นแก่ตัวมากนะ รับไม่ไหวหรอกอุ้ยเหมือนมีประชดด้วยนะ
เนี่ย นั่นน่ะสิครับนะด้วยข้อความตรงนี้ทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่างานวิวาห์ของสาวแจมกับคุณกิตเนี่ยนะครับแฟนหนุ่มที่คบหากันมาถึงเจ็ดปีคนนี้เนี่ยครับนะจะล่มไม่เป็นท่าซะแล้วย้อนกลับไปครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับคุณกิตแฟนหนุ่มในภาพคนนี้เนี่ยนะครับคุกเข่าขอแต่งงานและนี่ก็คือแหวนแต่งงานที่คุกเข่าขอไปกับสาวแจมครับแล้วก็มีการแสดงความยินดีฮะจากคนในครอบครัวและก็เพื่อนพ้องนะครับแต่เพราะว่าด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ครับทำให้งานแต่งงานเนี่ยมันต้องเลื่อนออกไปเรื่อยๆนั่นเองครับ
อืมแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ถึงฝันนะคุณผู้ชม เพราะว่าล่าสุดแจมเปิดใจยอมรับนะคะ บอกว่าวิวาห์ล่มจริงๆ และมันค่อนข้างกระทันหันมาก หลายคนก็เลยตกใจค่ะ ซึ่งสาเหตุของการเลิกรา แล้วก็การปิดฉากงานวิวาห์ครั้งนี้เกิดจากอะไร ไปฟังการเปิดใจทางน้ำตาจากน้องแจมค่ะ
ตอนนี้โสดค่ะ เราคบกันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ็ดปี แต่ว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่พอเจ็ดปีผ่านไปมันไม่เหมือนกับปีแรก ๆ ที่เรารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพอเราเริ่มรู้จักกันดีมากขึ้น มันก็เริ่มเห็นว่ามีหลาย ๆ อย่างที่มันไม่ตรงกัน โดยรวมก็คือเป็นเรื่องของทัศนคติในการคิดแจมยังรักเขาอยู่ แล้วก็ เอ่อยังหวังดี เราเริ่มใกล้การแต่งงานสิ่งที่เราคิดมีมากขึ้น เราได้เรียนรู้ว่า เอ่อการจะใช้ชีวิตร่วมกันไปจนตลอดชีวิตมันไม่ได้มีแค่รักอย่างเดียว เป็นสิ่งที่ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเรารู้ว่าเราต้องยอมรับความจริงว่ามันคืออะไร คือเราเข้ากันไม่ได้ ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหน แต่ว่า มันไปด้วยกันไม่ได้เลยแอมก็เลยคิดว่าอยากจะยุติความสัมพันธ์นี้ลง เราต้องการให้พี่เขาได้มีชีวิตได้ใช้ชีวิตในแบบที่ ที่ได้เจอคนที่สามารถไปกับเขาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนคนนั้นเรารู้ว่าไม่ใช่เรา เราไม่อยากที่จะเห็นแก่ตัว แล้วก็ยื้อความสัมพันธ์นี้ต่อไปอะค่ะ
อืมฟังจากการสัมภาษณ์อะคุณผู้ชมรู้เลยเนาะว่าสภาพจิตใจของน้องคือยังไม่ดีอะแผลมันยังสดอยู่อะ
แม่ ครับ ถูก ใช่ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวแจมด้วยละกันนะฮะตอนนี้ก็ยังคงต้องดูแลตัวเองปรับสภาพจิตใจของตัวเองให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะฮะยังไงเป็นกำลังใจให้กับสาวแจมด้วยละกันนะครับ
ใช่ค่ะน้องบอกงี้ว่าตอนนี้ขอตัดขาดจากแฟนหนุ่มอย่างเด็ดขาดจะได้เหมือนเป็นช่วงเวลาทำใจของผู้หญิงด้วยอะเนาะ
อืม ใช่